สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับมาต่อกันเกี่ยวกับการ ใช้ Vite นะครับในการสร้างโปรเจกต์ React นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สาธิตการโชว์รูปภาพนะครับ ให้ดูว่าเราจะทำการเข้าถึงรูปภาพที่ bundle เข้ามาในโฟลเดอร์ Assets ยังไงนะครับ Assets ยังไง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของพวกตัวแปร environment นะครับ คือใน Vite เนี่ยเวลาที่เรามีการเขียนโค้ดเพื่อทำการ read ค่านะครับตัวแปร environment เนี่ยนะครับเราจะต้อง เปลี่ยนจากมุมมองเดิมนะครับที่เป็น process.env เป็นแบบใหม่ เบื้องต้นก่อนเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วตัวแปร environment คืออะไรนะครับ ในกรณีนะครับเราสามารถทำการสร้างตัวแปร environment ได้โดยการมาตรงนี้ครับ แล้วก็กด dot นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า env ตรงนี้คุณสามารถทำการสร้างตัวแปรได้ตัวอย่างเช่น vi ซึ่งตรงนี้จะบังคับนะครับว่าถ้าคุณใช้ Vite ในการ new project ชื่อตัวแปรคุณจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า Vite แล้วก็ขีด สมมติผมใช้เป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ เช่น title นะครับ เท่ากับนะครับ อันนี้ไม่ต้องมี double quote นะครับ ผมพิมพ์ว่า code mobile เข้าไปแล้วกันนะครับ เอาละในเคสนี้ส่วนมากจะไม่มีเขาเรียกว่า white space ตรงนี้นะ ผมจะทำการอ่านค่าตัวแปรนี้ดูนะครับ ในการมาที่เจ้าตัวแอปนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการมาที่ตรงนี้ ขออนุญาตใส่เป็น br แล้วกัน ตรงนี้ใส่เป็น h1 เนอะนะครับ แล้วก็แอป อันนี้ใส่เป็น div แล้วกัน ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ในเคสนี้ผมจะทำการอ่านค่านะครับ environment ในการพิมพ์ก็ import ครับ dot meta นะครับ dot env ครับ แล้วก็ dot นะครับ อันนี้นอกจากจะทำการอ่านค่าได้เนี่ยนะครับ ยังสามารถแยก environment ได้ด้วยครับว่าเราอยู่บน dev หรือบน production ผ่านตัวแปร boolean เหล่านี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะอ่านค่าตัวแปรนะครับ เราสามารถใส่เป็น with นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราใส่ไว้นะครับ อันนี้ก็ น่าจะได้เลยนะครับ มาดูกัน เห็นไหมผมสามารถอ่านคำว่า code mobile ได้นะครับเนี่ย code mobile อ่านได้ละนะครับ โดยโค้ดแบบนี้นะครับ ซึ่งนี่คือการอ่านค่าตัวแปรนะครับจากไฟล์ env ตัวอย่างเช่นผมต้องการจะเพิ่มนะครับแล้วก็อาจจะมีคำว่า URL เราอาจจะพิมพ์คำว่านะครับ www.codemobiles.com นะครับ ก็ในเคสนี้ผมจะทำการเขาเรียกว่าใส่ให้ดู 2 เคสแล้วกัน เคสหนึ่งคือ ผม ไม่ใช้คำว่า with นะครับ เพื่อจะลองอ่านค่านี้ดู อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่มีชื่อขึ้นต้นด้วย with มันจะอ่านไม่ได้นะครับ ผมก็จะลองเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมกลับมาที่แอปนะครับ ผมลองทำการชึบนะครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ ใส่เป็น เวอร์ชันเป็น URL ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออ่านได้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าอ่านได้นะจะเร็วมากนะครับการ render มันนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบประมาณว่าผมเปลี่ยนจากคำว่า Vite เป็นคำว่า React นะครับ save จะเห็นว่ามันอ่านไม่ได้นะครับ อ่านไม่ได้เลย คือจำไว้ว่าชื่อตัวแปรจะต้องเป็นเขาเรียกว่า เป็น Vite นะครับขึ้นต้นเสมอนะครับ ถ้าเป็น Vite ปุ๊บ save นะครับ ก็จะได้เลย คราวนี้บางทีเราต้องการจะเขาเรียกว่าแยก environment นะครับ ก็ในการแยก environment นะครับทาง Vite เขาจะกำหนดเอาไว้ว่านะครับไฟล์ env อย่างเงี้ยนะครับ จะต้องลงท้ายด้วยคำว่า .production นะครับ ผมจะทำการเขาเรียกว่าลองก๊อปตรงนี้นะครับ จริงๆมีก๊อปมาแล้วนะ แต่จะเปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะครับ เช่นผมเปลี่ยนจากนี้เป็น post post แล้วกันเป็น product ผมนะครับ post post แล้วก็ URL ก็ให้เป็น postpost.co นะครับ โอเค อันนี้ก็ ถ้าเกิดเรารันเนี่ย มันจะอ่านไฟล์ไหน ถ้าเกิดเรารันแบบโหมด yarn dev เนี่ย มันจะอ่านไฟล์ที่เป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา build in production นะครับ มันจะอ่านตรงนี้แทน ผมจะสาธิตคุณดูนะครับ ในการ build ก่อน ในการ yarn build อันนี้คือจะเป็นการ build นะครับ เป็นโหมด production ซึ่ง build เสร็จละ โฟลเดอร์จะอยู่ใน dist นะครับผมจะทำการ run นะครับ แบบโหมด production ด้วยตัว serve นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ dist enter นะครับ อันนี้รันมาเรียบร้อยนะครับ port default มัน 3,000 ผมกดนะฮะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้แทนที่มันจะโชว์เป็นคำว่า code mobile มันโชว์เป็น post post นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันสามารถที่จะ detect ได้ว่าตอนนี้มันกำลังรันอยู่บน environment แบบไหนนะครับ จะเป็นแบบ dev หรือแบบ production นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเขาเรียกว่าการ ดินะการอ่านค่าตัวแปรนะครับในโปรเจกต์ React นะครับ ซึ่งใน Vue ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคือข้อดีของ Vite นะครับ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าสามารถใช้ knowledge sharing กันได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหลักสูตรของผมได้นะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles.com สวัสดีครับ